สวัสดีค่ะ Viewsida นะคะ วันนี้มาปรับพื้นที่ทิวทัศน์ให้ดีขึ้นค่ะ เอาดินมาลงมากบแอ่งนะคะ ปรับพื้นที่ให้เสมอหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะได้ปลูกหญ้านวลน้อยนะคะ ทางนี้ด้านหน้าสวนผักนะคะ ปรับพื้นที่อยู่ค่ะ เตรียมพื้นที่ปลูกหญ้านวลน้อยนะคะ ทำทิวทัศน์ให้สวยงามค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Viewsida ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ